สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นกเองค่ะ วันนี้ก็มีเป็นผลิตภัณฑ์มาแนะนำอีก ปกติจะเป็นแนะนำพวกโลชั่นทาผิวหรือว่าครีมบำรุงผิวนะคะ แต่วันนี้ขอเปลี่ยนบ้าง ขอแนะนำตัวนี้ค่ะ The Secret Plus เป็น Dietary Supplement Product นะคะ เป็นตัวช่วยเกี่ยวกับอาหารเสริมบำรุง เอ่อ เป็นตัวช่วยเรื่องน้ำหนักนะคะ ก็ถ้าใครที่ทานเยอะ ทานจุกจิก ทานดึก ทานแต่ของมัน ของทอด ของอ้วน หรือว่าของที่มีแต่แป้งตัวนี้ช่วยได้ดีเลยค่ะ เพราะตัวนี้มีคุณสมบัติช่วยบล็อกไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้ระบบขับถ่ายระบบเผาผลาญเราดีขึ้น นอกจากนั้นก็ยังบำรุงผิวด้วยนะคะ สนใจก็ต้องไปลองดูค่ะ ตัวนี้กระปุกหนึ่งบรรจุ สามสิบ แคปซูลนะคะ ให้ทานก่อนอาหารกลางวัน หนึ่งถึงสอง เม็ด แต่ว่านกนี่นกทานวันละ หนึ่ง เม็ดเท่านั้นค่ะ ก็โอเคแล้ว ที่จริงใครโอเคกับ หนึ่ง เม็ดก็ทาน หนึ่ง เม็ดก็ได้นะ เพราะว่าแค่ หนึ่ง เม็ดก็แบบกินปุ๊บก็ขับถ่ายแบบดีมากจริงๆ ต้องไปลองค่ะแล้วจะรู้ ตัวนี้ปลอดภัยมี อย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ของตัว The Secret Plus ตัวนี้นะคะ คือพี่วุ้นเส้นค่ะ เราก็เห็นได้ว่าพี่วุ้นเส้นเนี่ยเป็นคนที่หุ่นดีมาก เพราะฉะนั้นพี่วุ้นเส้นหุ่นดีเพราะอะไร เพราะตัวนี้เลย The Secret Plus ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะลองทานกัน เดี๋ยวนกจะลงเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างก็ติดต่อสอบถามกันไปได้นะคะ กับตัวนี้เลย The Secret Plus ค่ะ